อุ้ยอะไรนะกินว่ะ
ร้านนี้น่ากินเนาะอยากไปมากเลยอ่ะเห็นแล้วน่ากินอ่ะ
อุ้ยดูอะไรนะ
บะหมี่เป๊าะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูทะลัก อันนี้คือเส้นนะแต่ข้างล่างนี่คือเครื่องนะครับร้านนี้เด็ดจริงแล้วก็บะหมี่อร่อยหมูสับรสชาติเข้มข้นแล้วก็ให้แบบคุ้มมาก แต่หมูสับที่นี่ให้กันแบบจุใจมากครับ
ต้มอยู่ในหม้อ
ชอบตับเขามากนะตับเขาให้มาแบบ
ขายสามชั่วโมงเห็นว่า
สามชั่วโมงหมดเหรอจริงปะเนี่ย
สามชั่วโมงหมดใช่ ใช่
อือหือ หมูสับรสชาติเข้มข้นแล้วก็ให้แบบคุ้มมาก แบบน่ากินหมูแบบโอ้โห
ไปเลยไหมล่ะ
ไปดิตอนนี้ไปได้เลยผมอยากให้ดูนะครับตอนนี้พนักงานทุกคนมาหมดแล้วนะครับบอสนี่ก็มาเช้านัดเขานัดกี่โมงนะกี่โมง
นัดเก้า
นัดเก้าโมงบอสมาถึงกี่โมงบอสมากี่โมง
ก็มีคนหนึ่งนะเก้า แปดสี่สิบกว่า
แปดโมงสี่สิบไอจูนมากี่โมงจูนมากี่โมง
แปดแปดสี่สิบแปด
แปดโมงสี่สิบมีคนโทรตามมึง
หกสายครับหกสายหกสายครับ
มึง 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 หกสายมึงมามึงมาถึงกี่โมงเขาได้เก้าโมง
พร้อมพี่บอสครับ
เออร้านร้านนี้แบบเขาบอกปิดกี่โมงเพราะเห็นท็อปเคยไปแล้วนี่
เขาขายสามชั่วโมงเห็นว่า
สามชั่วโมงหมดเหรอจริงปะเนี่ย
สามชั่วโมงหมดใช่ ใช่
ให้ทายว่าผมรอใครครับ
รอนี่เจ๊บุ๋มครับเจ๊บุ๋มเจ๊บุ๋มครับเจ๊บุ๋ม
ก่อนอื่นก่อนจะไปครับผมฝากเบฟิต้าทุกตัวด้วยนะเนี่ยอย่างโดยเฉพาะตัวนี้นี่อยู่ในห้องประชุมอันนี้นะก่อนอาหารครับผมบอกเลยเยี่ยมมากฝากทุกตัวด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันไปตามกันได้เลยนะครับผม มาแล้วครับผมมาช้ามากครับ นัดนัดคนอื่นเก้าโมงครับผม มึงคือคนสุดท้ายกูถ่ายนินทาไว้หมดแล้วมึงนัดกูเก้าโมงไม่เหรอ
รถมันติดอ่ะ
รถติด
รถมันติดอ่ะ
รถติดแล้วมึงโทรไปหาน้องทำไมหกสาย
ก็มันไม่ตื่นอ่ะ
ไม่ตื่นแต่มันมาคนแรกเลยข่าวมีคนโทรตามมึง
หกสายครับ
มึง หกสาย
รอนี่เจ๊บุ๋มครับเจ๊บุ๋ม
เด็กๆอย่าทำตามนะเด็กๆอย่าทำตามนะคะ
อย่าทำนะการสายนี่ไม่เหมาะนะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวผมขึ้นรถครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านบะหมี่เป๊าะพุทธบูชาครับผม
เนี่ยเหรอ
พุทธบูชา ยี่สิบหกทับสอง
นี่ไงบะหมี่เป๊าะเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วครับเราอยู่ตรงนี้ครับซอยพุทธบูชา ยี่สิบหกทับสองครับตรงคลองบางช้างเลยนี่ ร้านนี้เลยครับ
นี่
บะหมี่เป๊าะก๋วยเตี๋ยว
นี่นี่บะหมี่
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูทะลัก พี่ครับ
ครับผม
ทำไมถึงปิดเร็วครับ
ผมทำน้อยครับแล้วก็เน้นเน้นคุณภาพไปเลยครับใช่
ทำเนาะ อ๋อในคุณภาพ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นพี่ชาย
ใช่ช่วยกันครับเนี่ย
อันนี้คือช่วยกันสองคน
ครับสามคนเนี่ยนี่นี่
สามสามคนคนนี้อ๋อพี่จะเหมือนกันทั้งบ้านเลยเหรอ
แล้ว
เออที่จริงพี่อันนี้พี่เปิดมากี่ปีแล้วนะครับ
ตรงนี้เหรอครับน่าจะสามแล้วครับน่าจะสาม
ครับ ตรงนี้สามปีแล้วใช่ป่ะร้านพี่มีแต่คนบอกว่าอร่อยนะ
ผมไม่รู้เลยครับแต่ว่า
อันนี้ไม่รู้เลยว่าอร่อยด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เอางี้เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับผมรอให้เขาทำก่อนเพราะว่าจริงๆมีแต่คนพูดว่าอร่อยเหมือนกันผมก็เลยอยากจะลองชิมจริงๆจังๆดูว่าไม่เป็นยังไงนะแต่ผมเห็นแล้วหมูเหมือนมองแบบให้เยอะเลยนะน่าสนใจนะฮะแล้วราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ อันนี้คือที่มีเส้นครับแต่อันนี้คือเกาเหลาครับร้านนี้ครับข้อเด่นของเขาคือเป็นบะหมี่เป๊าะครับของเขาให้มาเยอะมากแล้วดูตับเขาครับใหญ่มากแล้วมีเครื่องจะมีลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาหือกล้วยมีอุ๊ยก็มีแอบมีเล้งมาให้นิดนึงนะแต่กลิ่นถั่วที่นี่หอมมากนะครับ อืม อร่อยครับรสชาติจะมีความแบบเปรี้ยวๆหอมๆถั่วนะครับแต่ก็ไม่ได้เค็มมากแต่ว่าผมว่ารสเขาก็จัดจ้านแล้วนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะปรุงรสชาติที่ตัวเองชอบก็อาจจะมาปรุงเพิ่มได้นะ แต่ละอย่างเขาให้อะหมูเหมือชิ้นแบบ อืมแต่หมูสับที่นี่ให้กันแบบจุใจมากครับ อือหือ นี่นี่ตับแบบชิ้นใหญ่ครับ อือหือตับแบบชิ้นแบบเท่าฝ่ามือได้อะใหญ่มากเสียดายนิดนึงเนอะเกาเหลาร้านนี้เขาไม่มีข้าวเนอะน่ามีข้าวเนอะ ไม่มีข้าวเสียดายเสียดาย คือผมตักไปส่วนไหนก็มีแต่หมูสับครับใช้ปกติหกสิบบาท ข้อเด่นของร้านนี้บอกเลยครับคือถั่วนะคั่วเองเปลี่ยนทุกวันแล้วก็การคั่วแบบมีเชฟสอนด้วยนะครับหอมมากๆ อันนี้เป็นถั่วที่เขาบอกเพื่อนเขาเป็นเชฟมาสอนเขาแบบคั่วถึงแกนกลางแล้วหอมเหมือนเนยถั่วฝรั่งเศสเลยแต่ว่าแบบเขาหมดทุกวันแล้วคั่วใหม่ทุกวันเลยนะอย่างเงี้ยน่าสนใจมากเลยนะเนี่ย
เพื่อนผมก็คั่วเนาะ น้องมึงลองดิหอมจริง นี่หอมจริง
หอมมาก มีหือกล้วยอยู่ด้วยครับ อร่อย อร่อยมากครับแล้วเส้นบะหมี่เป๊าะเขาก็ทำได้ดีนะเส้นที่นี่ก็ทำเองเหรออ๋อเขาไปเอาสูตรมาจากเพื่อนแต่เขาก็ทำเองนะ อันนี้เป็นต้มยำแบบแห้งนะครับดูแบบนี่ให้ดูก่อน ถั่วเขาหอมมากถ้าเป็นแบบแห้งคนชอบกินแห้งคือจุดเด่นร้านนี้คือกลิ่นถั่วดีมากแล้วก็ถั่วสดนะครับแล้วก็อร่อยมากๆแล้วก็ให้แบบคุ้มค่านะครับอันนี้คือเส้นนะแต่ข้างล่างนี่คือเครื่องนะครับ เนี่ยอันนี้คือเส้นแต่ข้างล่างนี่คือหมูสับ นี่น่ากินมากครับ อือหือ แห้งมันก็เหมือนแบบรสมันก็จัดจ้านอยู่แล้วอะใส่น้ำตาลนิดเดียวอร่อยแล้วอะหมูสับล้วนๆหมูสับ อือหือ ใครที่ชอบกินแบบ เครื่องถึงๆหมูสับเยอะๆนะแนะนำนะร้านนี้นะ อืมหมูสับโคตรเยอะ เยอะมาก ชอบตับเขามากนะตับเขาให้มาแบบชิ้นแบบเนอะ ไหนกินมาก อือหือ อร่อย ต้องบอกอาจารย์ที่ผมมากินแบบเป็นไซส์ L ใช่ป่ะผมว่าจานเดียวก็อยู่แล้วนะเพราะว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นคนสายแบบอยากกินแบบไม่มีเส้น หมูสับให้แบบไม่ห่วงเลยครับ อ๋อ เผ็ด ที่จริงรสชาติเขาไม่ได้เผ็ดขนาดนี้บอกก่อนแต่ว่าผมสั่งเขาเองว่าให้เผ็ดเขาก็เลยทำรสชาติพี่มาวินให้ผมกินผมก็เลยรู้สึกว่าพี่มาวินพี่กินไปได้ไงอะไรเงี้ย หมดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะมาร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำพุทธบูชาบะหมี่เป๊าะมาได้เลยที่ซอย ยี่สิบหกทับสองนะร้านร้านเขาจะเปิดประมาณ สิบโมงเช้าจนประมาณบ่ายโมงก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับแวะมากินได้เปิดทุกวันนะครับอยากให้มาลองครับฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยร้านนี้เด็ดจริงแล้วก็อร่อยจริงเด็ดจริงบะหมี่อร่อยหมูสับรสชาติเข้มข้นแล้วก็ให้แบบคุ้มมาก จริงๆเนี่ยกว่าจะได้เทป่มานะครับ
สี สามสองป้า
อินเสิร์ตสวยๆเนี่ย มันแบบทุกคนแบบตั้งใจมากนะเชื่อไหมเนี่ยผมมาเนี่ย ผมเชื่อผมไหมว่าผมแบกท้องจนแบบหิวกิ่วแล้วอะแต่แบบ
สี
ทีม่งานผมว่าดูดิเห็นไหมครับ
สามสองป้ายก
โอ้ยังสวยอ่ะ